นี้จะค่อนข้างกว้าง มากๆ ห้องนี้ตกแต่งด้วยสไตล์ หินอ่อนสีดำ สีขาวแล้วก็สีเทานะคะ โซนฝั่งนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับอ่างล้างหน้าก็จะเป็นแบบพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย มีชั้นวางของให้หนึ่งสองชั้น การตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องหินอ่อนสีดำเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยเนาะ ห้องนี้จะมีหน้าต่างระบายอากาศขนาดใหญ่นะคะสองชุด เป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง ตรงนี้คือระบายอากาศได้ดี ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นโซน เปียกสำหรับอาบน้ำ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีฝักบัวมีก๊อกซักล้างแล้วก็ที่วางสบู่ไว้ให้กั้นโซนด้วยกระจกเทมเปอร์นะคะ มีพื้นที่วางของให้เหมือนเดิม แล้วก็มีการเตรียมจุดสำหรับเครื่อง ทำน้ำอุ่นไว้ให้ ฝั่งนี้ก็โซนแห้งตกแต่ง ด้วยโมเสกสีดำลายหินอ่อน รวมๆห้องนี้ก็คือแบบใช้งานพื้นที่ได้สบายๆเลยเพราะว่ากว้างมาก แล้วก็มีการติดตั้งปลั๊กนะสำหรับ เสียบไดร์เป่าผมต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ ก็ ชมกันครบทุกห้องแล้วเนาะ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปต่อที่หลังไหน ก็ติดตามชมต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ